สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาอัปเดตนะคะ ประกันสังคมเช็คกันชัดๆเลย ว่าใครมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาประกันสังคม รวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ประกันสังคมพร้อมจ่ายเงินชดเชยรายได้ลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ หก เดือน คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตามมติครม.ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ จากกรณีที่นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ว่าที่ประชุมครม.อนุมัติความช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ ที่ส่งเงินสมทบ กองทุนประกันสังคมไม่ครบ หก เดือน จึงทำให้ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ซึ่งล่าสุดนายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวว่า สำนักงานประกันสังคมพร้อมดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี ที่ให้จ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาในวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบ หก เดือนภายใน สิบห้า เดือน โดยสำนักงานประกันสังคมพร้อมโอนเข้าบัญชีผู้ประกันตนเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ก็คือมีนาคมถึงพฤษภาคมนะคะ รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จ่ายเพียงครั้งเดียวหลังจากได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง ซึ่งข้อมูลณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จำนวนลูกจ้างผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน ในวงเงินการจ่ายทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบหกล้านหกแสนสี่หมื่น บาท สำหรับการที่ผู้ประกันตนได้รับการเยียวยา ตามมติคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ นอกจากเป็นการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยการขาดรายได้ เพื่อนำไปใช้จ่ายในการดำรงชีวิตแล้ว ยังกลับไปเป็นเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ สำหรับผู้ประกันตนได้รับการเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ นอกจากเป็นการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยการขาดรายได้ เพื่อนำไปใช้จ่ายในการดำรงชีวิตแล้วยังกลับไปเป็นเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เนื่องจากมีการจับจ่ายใช้สอย มีการจ้างงานอย่างต่อเนื่อง และนายจ้างสามารถระบุ และนายจ้างสามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้ ทำให้มีรายได้และจ่ายกลับไปเป็นภาษีให้กับรัฐต่อไป ใครที่จะได้รับเงินชดเชยนะคะ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่ยังส่งเงินสมทบไม่ครบ หก เดือน ภายใน สิบห้า เดือนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าหมื่นเก้าพั พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน เนื่องจากในกลุ่มนี้ไม่ได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ได้รับเงินคนละเท่าไหร่ จ่ายเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยจ่ายเพียงครั้งเดียว และที่สำคัญนะคะ ยังไม่มีกำหนดวันจ่ายเงินค่ะ